เอาทุกคนอันนี้งูมันจะอมไข่สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกมกันต่อนะจ๊ะ นี่ด่านนี้เราไม่รู้ว่าเจอตัวอะไร เราเจออาจจะเจอก็อดซิลล่าก็ได้ แต่ชื่อฮีมผมมันสมิงโก้นี่ไง เปลี่ยนแบบ healer ไม่ค่อยได้ใช้นะ เอา cyberpunk มา cyberpunk รู้จักป่ะแม่ cyberpunk คืออะไร
หวังพังละมั้ง
cyberpunk คืออะไร
ก็ไซเบอร์ก็ พัง
โลกอนาคตไง
เหรอ
แมวแห่งโลกอนาคตไม่รู้จักโอ้ยซอมบี้เต็มเลย
เนี่ย
โอ้โห เป็นเสกบาฮามุดอ้าวไอ้ซานากิไปก่อนเลยอิซานากินั่นไงว่าแล้วมันว่าแล้วโดนเหลี่ยม ไอ้ อย่างไซเบอร์พังยิง ยิงยิงเร็ว เดี๋ยวไซเบอร์พัง ทำไมช้าอย่างนี้เดินช้ามาก เดินช้ามาก ยิง ยิงไม่ยิงโดนหมูก่อน ฮิปโปมาอีกแล้วโอ้เต็มหมด อิซานากิตายเห็นไหมบอกแล้วจะสู้ ไม่กันว่าบ้านใครจะบ้านจะแตกก่อนที่ซอมบี้จะเกิดไหมใช่บ้านแตกก่อน เป็นไงแม่ <coughs> ของขวัญลดราคาร้านสุดท้าย ระดับเรทดาวนะจ๊ะ
<laughs>
สล็อต มีใครอยากกินเนื้อสล็อตเป็นอาหารนะ ทำไมเนื้อมันไม่น่ากินเหรอ
บ้านเราไม่มีไม่หรอกสล็อตสัตว์ต่างประเทศเนี่ย
มีนิดหน่อย
ไม่มีหรอ
มาเข้ามา อยู่ในสวนสัตว์ไง
ไม่ใช่สัตว์พื้นเมืองบ้านเราถึงว่าแม่ถึงไม่เคยกินไง สัตว์พื้นเมืองบ้านเราสัตว์จริง อันนี้เคยกินตัวนิ่ม
โอ้ย
อร่อย เด็กกิน
เบเบ้ เบเบ เพลงนั้นไม่รู้จักเปล่า
รู้จัก
ชื่อว่าอะไรล่ะ
ไม่รู้เพลงเกาหลีอะจำไม่ได้
ใช้นี่ได้ไง ของเพลงลิงคิงคองนะไม่ใช่ไม่ใช่
อืม ไม่เคยกินเลย
เหลือกาโอในเงามืดที่จะออกมาช่วยโอ้
ไม่รู้ยังไง
กาโอมาแล้วโอ้ยนกกระจอกเทศหยุดสิ ตีแรงไปน่ะตีแรงสล็อตตีโคตรแรงเลย บุ้ม ยังไม่ตายอีก ปุ้มยังไม่ตายอีก ปุ้มยังไม่ตาย ปุ้ม ยังเออตายสักทีเถอะนั่นแหละนั่นแหละตายละ เลือดเท่าไหร่อ่ะ500,000อ่ะ ลิงคิงคองมาอ่ะ เอาโดนตีเดียวตายไหมลิงคิงคองอ่ะ
อืม อืม นี่อากาศมาที่บอกว่า พรุ่งนี้หนูจะไปรับจ้างทำความสะอาดใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ได้บอกพี่ถวายดูละครจบแล้วไปเลยนะเนาะ
โอเค
ออก10:30อ่ะ
เบบี โอ้ย
อยากกินอาหารญี่ปุ่นอ่ะกินซูชิกินอะไรดีวะ ดีๆอ่ะ ไม่เราไปกินกี่น้อยมาไม่รู้ อยากกินซูชิดีๆเลยอ่ะแบบ ดีๆงามๆเลย
นี่คือทีมสมิงโก้ของเรา ไม่ใช่ไม่ใช่ทีมแซนดี้ เราเปลี่ยนก่อน
ชาบูก็กินแล้วหมูกระทะก็กินแล้วเบื่อ อยากกินซูชิอ่ะ
เออ แมวจามีเอล่า รู้จักเปล่า
ไม่ทำอะไรกิน ยำผักกินปลายำหมูสามชั้น
เอาตัวนี้ไป
ทำไมมันอยู่นะเซเว่นของมันเป็นขายไม่ดีนะ
แย่งกับเซเว่นมั้ง
ร้านมันดูสกปรกใช่ไหมคะ เป็นไปได้นะ ร้านนี่สำคัญ ร้านค้าของเขาสุดท้ายไม่ดูเลยแต่เลี้ยงหมาแมวไว้เต็มบ้านอย่างเงี้ย ขายของกินไหมถ้าเป็นหนูหนูซื้อแม่
บอก
มีแต่คนแม่เขาไม่ซื้อเลยถามว่าทำไมแม่ไม่เคยซื้อกับข้าวร้านขายกับข้าวให้พระเลย ไม่เกี่ยวว่าเขาขายให้พระเพราะว่า เกี่ยวขายให้พระก็เป็นเรื่องนึง แต่ประเด็นเขาเลี้ยงแมวไว้ตั้ง2-3 ตัว ต่อให้คุณสะอาดแค่ไหนคุณไม่มีทางป้องกันขนแมว ที่มันจะ เข้ามาอยู่ในอาหารได้ ขนแมวขนหมา บ้านเราไม่เหมือนกันตอนนี้แม่ขายกับข้าวเขาไม่หลง หลงไม่ได้เข้ามาในบ้านเลยนะคะ มีแต่บ้านยายเข้ามาในบ้านเราไม่ได้นะแมวไม่เข้า เขตปลอดหมาหลงเข้ามากิน ถูกไล่ออกไป วิ่งไล่ถูก มีคนหมาคนกินครั้งเดียวก็จะไม่ซื้ออีกเลยอะ แม้กระทั่งผมก็เหมือนกัน ของความกินยังไม่สัตว์เลี้ยง
โคตรมันอ่ะ <coughs> โคตรมันอ่ะตอนนั้น
ต้องมีทำ
เออเออเออต่อยต่อยเออเออเออ
สีขน
จิงโจ้จำนวนล้านตัวนะตอนนั้น
เลี้ยงหมา2-3 ตัว ขนเต็มเบาะเลยเบาะแม่ได้นั่งตักขน ไม่เห็นแต่ว่าเขาทำขนดีนะมันจะไป ขนดีกว่าร้านอื่นแถวนี้ ค่าทำขนตั้ง5,000 เสร็จแล้วนะคะ นะคะที่จะพัก10 โมงครึ่ง หมอฟันข้าวของหนูคิวยาวมาก